สวัสดีครับ พบกับช่องวิเคราะห์เจาะเกม ช่องที่จะมาวิเคราะห์ทัศนฟุตบอลเป็นประจำทุกวัน วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบ เมษายน มีฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก รอบ แปด ทีมสุดท้ายเลกที่ สอง เตะกัน สี่ คู่ ผมเลือกมาวิเคราะห์ให้ฟัง สาม คู่ ส่วนจะเป็นคู่ไหนนั้นมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลเรามาสรุปทีเด็ดจากครั้งที่แล้วกันก่อนครับ ครั้งก่อนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมจัดให้เน้นๆ สอง คู่ บอลเต็ง วี ไอ พี เรอัลมาดริดราคาเสมอกินเต็มๆ อีกคู่ให้ลอง เอซีมิลานเสมอไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง กินเต็ม คู่ที่สาม ผมให้บอลตุรกีกาลาตาซาราย ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ชนะไป สี่ประตูต่อหนึ่ง กินเต็มๆ สเต็ปแตกเน้นๆครับ ดีใจด้วยกับสมาชิกที่ติดตามในกลุ่มครับ ท่านใดที่สนใจทีเด็ดเพิ่มเติม อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ในกลุ่มแจกทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปบอลสด แจกตลอดทั้งวัน ท่านใดสนใจ เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ครับ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แอดไลน์ไปที่ แอดเซียนลมโต๊ะ มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ หรือคลิกเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย มาเริ่มกันที่คู่แรก ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก เดินทางมาถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย นัดที่สอง คู่แรกคู่เอกของวันนี้ ผมเลือกไปที่คู่เซบีย่าพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เตะกันเวลาตีสอง เซบีย่าเจ้าพ่อถ้วยยูโรปาลีกหลายสมัย ฟอร์มการเล่นในลีกดีขึ้นตามลำดับ หลังจากช่วงต้นฤดูกาลฟอร์มไม่ดีนัก จมอยู่โซนท้ายตารางหลายอาทิตย์ เซบีย่าปัจจุบันรั้งอันดับ สิบสาม ของตาราง ไม่ได้มีลุ้นในลีกแล้ว ถ้วยนี้จึงเป็นความหวังเดียวของพวกเขา หากคว้าแชมป์ได้ก็จะได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทันที ฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของเซบีย่า ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ ฟอร์ม สี่ นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลย ชนะ สอง เสมอ สอง เกมนี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของปีศาจแดง หลังนัดแรกบุกไปยันเสมอได้ถึงถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด สองประตูต่อสอง เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง จะเดินหน้ารุกเต็มสูบแน่นอน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมจากเกาะอังกฤษ ผลงานระยะหลังๆ เรียกได้ว่าแข็งแกร่ง สมกับเป็นทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีก ผลงาน สิบ นัดหลังสุด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดบุกไปชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ สองประตูต่อศูนย์ เกมนี้มาเล่นในบอลถ้วย ต้องออกไปเยือนทีมแกร่ง และมีประสบการณ์สูงอย่างเซบีย่า หลังเกมแรกเล่นในบ้านตัวเองนำไปก่อน สองประตูต่อศูนย์ โดนตีเสมอช่วงท้ายเกม สองประตูต่อสอง เกมนี้แมนยูเน้นแน่นอน จะเล่นแบบรัดกุมไม่ติดประมาท เหมือนนัดที่ผ่านมา เรทราคาของคู่นี้เปิดมาให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อครึ่งลูก ผมมองว่าเกมนี้แมนยูไม่ง่ายที่จะบุกเอาชนะเซบีย่า อีกทั้งตัวผู้เล่นของแมนยูบาดเจ็บหลายคน ขุมกำลังอ่อนลงไปเยอะ เกมนี้เต็มที่แมนยูคงทำได้แค่เสมอ ต้องไปลุ้นถึงต่อเวลา และอาจดวลลูกจุดโทษได้ ฟันธงวิเคราะห์เจาะเกม คู่นี้ให้เชียร์เซบีย่าจะเปิดบ้านเสมอแมนยูหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันคู่ที่สองครับ เรายังอยู่กันที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีก เป็นการพบกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนพบกับยูเวนตุส เตะกันเวลาตีสอง สปอร์ติ้งลิสบอนเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งจากลีกโปรตุเกส มักเข้ารอบฟุตบอลยุโรปมาได้เป็นประจำ เกมนี้จะเปิดรังรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างยูเวนตุส ที่นัดแรกบุกไปแพ้ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สปอร์ติ้งลิสบอนปัจจุบันรั้งอันดับสี่ของลีกโปรตุเกส ฟอร์มการเล่น สิบ นัดหลังสุดของสปอร์ติ้งลิสบอน ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอารัวก้า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาเกมนี้เล่นบอลยุโรปในบ้านตัวเอง ไม่มีทางเลือกต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่และเอาประตูคืนให้เร็วที่สุด หากยังหวังเข้ารอบต่อไป ยูเวนตุสทีมแกร่งจากลีกอิตาลี นัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอน หนึ่งประตูต่อศูนย์ กุมความได้เปรียบอยู่พอสมควร อันดับตารางในลีกอยู่อันดับเจ็ด โอกาสลุ้นติดอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้ายากพอสมควร จำเป็นต้องเน้นถ้วยนี้เต็มที่ เพื่อเป็นทางผ่านไปเล่นถ้วยใหญ่ ผลงาน สิบ นัดหลังสุดของยูเวนตุส ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดบุกไปแพ้ซัสซาโล หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมนี้แม้บุกไปเยือนก็จริง แต่ยูเวนตุสจะเล่นเกมรับที่แข็งแกร่ง และคอยหาจังหวะสวนกลับเพื่อปิดบัญชี เรทคู่นี้ให้สปอร์ติ้งลิสบอนต่อเสมอควบครึ่ง ผมมองว่าคู่นี้คงจะเล่นแบบอึดอัดแน่นอน ยูเวนตุสจะเน้นตั้งรับ ปลอดภัยไว้ก่อน ปล่อยให้สปอร์ติ้งลิสบอนบุกเข้ามาก่อน แล้วรอจังหวะสวนกลับตามสไตล์ที่ถนัด คู่นี้ผมมองว่าน่าจะเสมอครับ ฟันธงวิเคราะห์เจาะเกม คู่นี้ให้เชียร์ยูเวนตุสจะบุกไปเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง คู่สุดท้ายศึกยูฟ่ายูโรปาลีก เป็นการพบกันระหว่างโรม่าพบกับเฟเยนูร์ด เตะกันเวลาตีสอง โรม่าของกุนซือคนเก่งโชเซ่มูรินโญ่ นัดก่อนบุกไปแพ้เฟเยนูร์ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมนี้ไม่มีทางเลือก หากยังหวังเข้ารอบต่อไป จำเป็นต้องเปิดบ้านเอาชนะเฟเยนูร์ดเท่านั้น ผลงาน สิบ นัดหลังสุดของโรม่า ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง แพ้ชนะได้หมดทุกทีม ฝั่งทีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ด ทีมแกร่งจากลีกฮอลแลนด์ที่ปัจจุบันรั้งตำแหน่งจ่าฝูง ผลงาน สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เรียกได้ว่าคงเส้นคงวา โอกาสเป็นแชมป์ลีกฮอลแลนด์ค่อนข้างสดใส เกมนี้ได้เปรียบที่สกอร์ชนะมาก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านตัวเอง เรทคู่นี้ให้โรม่าเป็นต่ออยู่ครึ่งลูก ด้วยสถานการณ์ที่หลังชนฝาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากชนะเท่านั้น หากยังหวังเข้ารอบต่อไปประกอบกับการเล่นในบ้าน และมีประสบการณ์บอลยุโรปมากกว่าเฟเยนูร์ด ผมเชื่อว่าโรม่าจะเปิดบ้านแก้แค้นเฟเยนูร์ดได้ครับ ฟันธงวิเคราะห์เจาะเกม คู่นี้ให้เชียร์โรม่าจะชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุป สาม คู่เน้นๆครับ คู่แรกเซบีย่าพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เลือกเชียร์เซบีย่าจะเปิดบ้านเสมอกับแมนยู คู่ที่สอง สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับยูเวนตุส เลือกเชียร์ยูเวนตุสจะบุกไปเสมอได้อย่างแน่นอน คู่สุดท้ายโรม่าพบเฟเยนูร์ด เลือกเชียร์โรม่าจะเปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับ ทัศนะฟุตบอลวันนี้ ผมคัดบอลยูฟ่ายูโรป้าลีก สามคู่เน้นๆ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกัน ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับทัศนะฟุตบอล สาม คู่นี้ มาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปวิเคราะห์เป็นกำลังใจให้ผมโดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ